ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับโรงเรียนของเรานะคะ
โรงเรียนริมวังสอง ยินดีต้อนรับคณะอนุกรรมการ ติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนริมวังสอง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งเจ็ดเก้า หมู่ที่ แปด บ้านผาวี ตำบลป่าหุ่ง อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ห้า คน หนึ่ง นางสาวดวงพรวงล่า ตำแหน่งครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนริมวังสอง สอง นางอัญชลีวงนวล ตำแหน่งครู สาม นางสาวสุกฤตาปาละหงษ์ พนักงานราชการตำแหน่งครูพี่เลี้ยง สี่ นายยศกรศรีลาเปง เจ้าหน้าที่ธุรการ ห้า นายศรีบุตรมาคำ นักการภารโรง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนจำนวน ยี่สิบสอง คน โดยแบ่งเป็น ชั้นอนุบาล สอง จำนวน สอง คน ชั้นอนุบาล สาม จำนวน ห้า คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง จำนวน หก คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม จำนวน สาม คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ จำนวน สาม คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า จำนวน หนึ่ง คน และชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน สอง คน ด้านวิชาการ โรงเรียนริมวังสอง มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดทำโครงสร้างการบริหารงานวิชาการ คำสั่งมอบหมายงาน จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรประถมวัย มีการจัดทำแผนการเรียนรู้ รายงานวิจัยในชั้นเรียน การนิเทศภายใน การเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล คัดกรองนักเรียน และดำเนินงานโครงการ พัฒนาและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ด้านการบริหารงบประมาณ มีการวางแผนการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ มีการจัดระบบการควบคุมทางการเงิน มีการจัดระบบบริหารการพัสดุ ด้านงานบริหารทั่วไป โรงเรียนริมวังสอง มีการจัดทำการบริหารความเสี่ยงและการจัดวางระบบควบคุมภายใน มีการดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน ด้านการประชาสัมพันธ์ โรงเรียนริมวังสอง มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารและผลงานของโรงเรียน ทั้งในเฟซบุ๊ก และจัดทำจดหมายข่าวแผ่นพับ โรงเรียนริมวังสอง ขอขอบคุณคณะอนุกรรมการติดตามตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษา